ครับ สวัสดีที่รักแฟนฟุตบอล สี่สิบห้า over ทุกทุกท่านครับผม ผม บายเสือโพด สี่สิบห้า over สกอร์นะครับผมวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์บอล วี ไอ พี ของผมนะครับ ประจำวันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้ ผมจะพาไปวิเคราะห์บอล ลีกเอิงฝรั่งเศสลีกหนึ่งนะครับ บอลคู่ระหว่างโอลิมปิกลียงพบกับสตาร์บูก ลียงอันดับที่สอง ของตารางนะครับ พบสตาร์บูกอันดับที่สิบห้าของตาราง วันนี้เจ้าบ้านนะครับโอลิมปิกลียงฟอร์มภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็คงบอกต้องบอกว่า ยังคงรักษามาตรฐานของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะเกมในลีกสิบเจ็ดเกมหลังสุด พวกเขามีหลุดแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับ ได้เก็บชัยได้ถึงสิบสามเกมด้วยกัน ขณะที่ ทีมเยือนสตาร์บูกนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ดูเหมือนจะดีขึ้นนะครับ แต่ช่วงหลังๆดูเหมือนว่าจะเริ่ม ยืนระยะไม่ได้นะครับ ก็ บอลคู่นี้ก็บวกราคา บวกสถิติที่พบกันบวกกับแรงจูงใจนะครับ ช่วงนี้เจ้าบ้านต้องการสามแต้มเพื่อไล่บี้จ่าฝูงอย่างรีนนะครับ ก็ วันนี้ก็ผมไปเช็คดูนักเตะ เช็คดูผู้เล่นของทั้งสองทีมนะครับ ลียงจัดชุดใหญ่นะครับ วันนี้เต็มระบบ มีบาดเจ็บไปแค่ ตัวเดียวครับ กองหลังตัวเดียว นอกนั้นก็ครบเต็มระบบครับ สามประสานเหมือนเดิมครับผม โดยเฉพาะกองหน้าช่วงนี้นะครับ กำลังโหดนะครับ ผลิตสกอร์ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมช่วงนี้บวกกับสตาร์บูกนะครับ วันนี้สตาร์บูกนะครับ ผู้เล่นเจ็บเจ็บค่อนข้างเยอะครับ ผสมชุดสำรองลงแต่ว่าก็ ก็บอลนะครับ ลูกกลมๆอะไรก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะครับผม แต่ ราคาเจ้ามือเปิดมาแบบนี้ ผมมั่นใจว่ามีสกอร์ทั้งเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งครึ่งแรกทั้งครึ่งหลังนะครับผม ก็ไปดูที่ราคานะครับ เจ้ามือเปิดให้ลียง ต่อหนึ่งควบ หนึ่งจุดห้า ลูก จ่ายน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด เปิดสูงเต็มเวลา สองจุดห้า ควบสาม จ่ายน้ำที่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เจ้ามือจ่ายถ้าลียงชนะ จ่าย หนึ่งจุดสามเจ็ด และถ้าสตาร์บุกชนะจ่าย จุดแปดศูนย์ศูนย์ ผู้เสมอเต็มเวลา จ่าย ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ครึ่งแรก มีเรทราคาต่อ ศูนย์จุดห้า มาครอบคลุมนะครับ จ่ายน้ำที่ ศูนย์จุดเก้าหก และเปิดสูงแรก ที่หนึ่งลูกจ่ายน้ำ ศูนย์จุดหกหก ผู้เสมอ ครึ่งแรกจ่ายที่ สองจุดสี่สาม เป็นราคามาตรฐานของบอลที่จะมีสกอร์นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็ ครับก็ลียงก็เต็มระบบครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก็วันนี้นะครับ ก็บวกกับ มีต้องการต้องการสามแต้มครับมีแรงจูงใจบวกกับทีมเยือนนะครับเล่นเกมรับไม่ค่อยแข็งแกร่งครับวันนี้ต้องกั้นใจมารับ ก็ วันนี้ผม ขอฟันธงนะครับ วี ไอ พี ไปสูงแรกลียงลงเป็นยิง สูงแรกรอราคาหนึ่งลูก ศูนย์จุดห้า ควบหนึ่งลูก ศูนย์จุดห้า ลูกนะครับครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันที ก็ ใครไม่เข้าใจนะครับชมทิปไม่เข้าใจการเล่นการวิเคราะห์ราคาใครสนใจที่จะเข้ากลุ่ม ต้องการศึกษาเทคนิค การดูราคาบอลการ วิเคราะห์ราคาเทคนิคการ เดินเงินการ เล่นยังไงให้ใครไม่เข้าใจให้แอด เข้าไปสอบถามได้ที่แอด สี่ห้า โอ วี อี อาร์ แอด สี่ห้า โอ วี อี อาร์ นะครับใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับผม สวัสดีครับ